สำหรับคนโสดนะครับ หรือว่าคนที่มีเจ้าของแล้วเนี่ยนะฮะ
ยังไงคะ
หรือว่าสำหรับใครที่เล็งๆอยู่นะฮะช่วงนี้อย่าลืมนะครับ ต้องเช็คระดับความรักของตัวเองครับผม
และถ้าอยากให้รักสดใสเหมือนบรรยากาศสดสวยอย่างนี้นะคะต้องรีบเกาะติดประชิดหน้าจอของชูรักชูรสกันเลยค่ะเพราะว่าวันนี้ค่ะเรามีเรื่องลับๆของคุณผู้หญิงมาฝากกันด้วยค่ะ
ลองสำรวจดูซิว่าลองบีบหัวนมดูซิมีน้ำนมไหลไหม
ค่ะ
หรือว่ามีอาการปวดหัวตาผ้ามัวตาลายไหมถ้าเกิดมีอาการตรงนี้เนี่ยเราคงต้องต้องมาคิดละ
คำถามโดนๆแบบนี้นะครับ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว นอกเหนือจากในช่วงติวรักเต็มร้อยครับ
ในช่วงหน้าค่ะมีเรื่องราวของปฏิบัติการรักน่ารักน่ารักของน้องๆวัยรุ่นมาฝากกันด้วยค่ะสักครู่เดียวค่ะอกหักดีกว่ารักไม่เป็นจริงหรือเปล่าค่ะ
เขาว่ากันนะว่าอกหักดีกว่ารักไม่เป็นนะ แต่อกหักเช้าเย็นตุรักไม่เป็นดีกว่าเว้ยปวดใจอ่ะ
ฉันเคยนึกว่าสองเราคือความรัก
ครับ
เพิ่งประจักษ์ว่าเธอไม่รักฉัน
ครับ
ที่ไปมาหาสู่กันทุกวัน เพราะเธอนั้นมาอาศัยกินข้าวเย็น
ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร